ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์เพราะแรงผลักดันจากแฟนๆ ค่ายโตเกียวมิวสิกถึงได้รับรางวัลค่ายเพลงยอดนิยมแห่งปี ล่าสุดค่ะพี่น้องเอ้ยทางค่ายโตเกียวมิวสิกค่ะพี่น้องได้รับรางวัลนะคะพี่น้องเอ้ยเมขลาค่ะพี่น้องค่ายเพลงยอดนิยมแห่งปีมื้อนี้มีคลิปบางช่วงบางตอนเด้อค่ะเด้อที่ทางโกกินะคะขึ้นรับรางวัลค่ะพี่น้องมาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันค่ะ
เรียนเชิญกล่าวอะไรสักเล็กน้อยบริเวณโพเดียมด้านซ้ายมือได้เลยครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทางกรม ทุกท่านนะคะ ดิฉันนะคะ นิษฐาวารุณหรือว่าน้องโกกิ ในนามผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกหรือว่าตัวแทนของพี่บิ๊กทิติวุฒิวารุณหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอเสียงแฟนคลับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ไหมคะ ขอบพระคุณค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอบอกก่อนว่าค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกอะไรท่านอาจจะรู้จักอยู่แล้ว คุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว หรือว่าบางท่านในที่นี้ หรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ ต้องบอกก่อนว่าค่ายเพลงของเราเป็นค่ายเพลงน้องใหม่ที่เพิ่งสร้างมาเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่สองค่ะ เป็นค่ายเพลงของคนรุ่นใหม่ ตัวหนูเองและตัวพี่ชายอายุเพิ่ง ยี่สิบสาม และพี่ชาย ยี่สิบห้า ปี พวกเราเป็นเด็กที่มีความฝัน เป็นเด็กบ้านๆธรรมดาเลยค่ะ ครอบครัวก็ไม่ได้มีชื่อเสียงเงินทองอะไร แต่พวกเราเป็นเด็กที่กล้าที่จะทำตามความฝัน แต่เขาบอกเลยว่าจะไม่มีโตเกียวมิวสิกถ้าไม่มีแฟนคลับที่หนาแน่น ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงไม่ว่าจะเป็น ท่านผู้ชมทางบ้านที่อยู่ในประเทศไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะคะ วันนี้รางวัลนี้นะคะจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆศิลปินทีมงานแดนเซอร์ไม่ว่าจะเป็นทีมงานเบื้องหน้า หรือว่าทีมงานเบื้องหลังของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกและเป็นรางวัลตอบแทนสำหรับแฟนคลับทุกๆท่านนะคะ และวันนี้โกกิอยากจะมาบอกว่าไม่ว่าคุณนะคะจะอายุเท่าไหร่ หรือตอนนี้คุณจะประกอบอาชีพอะไรก็ตาม ถ้าทุกคนมีความฝัน ขอให้ทุกคนอย่าเพิ่งละเลิก และก็อย่าเพิ่งล้ม ที่จะ กล้าหรือจะสู้กับมันไปนะคะ เพราะว่าต่อให้วันนี้เราอาจจะยังทำได้ไม่สำเร็จ แต่ถ้าเกิดว่าเรามุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำโกกิเชื่อว่าไม่วันใดก็วันหนึ่งสักวันวันนั้นจะเป็นวันของเราค่ะ อย่างเช่นวันนี้ของพวกเราโตเกียวมิวสิกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับโตเกียวมิวสิกอีกครั้งนะครับ และลำดับถัดไปครับ ขอแสดงความยินดีกับ
ส ซึ่งเป็นรางวัลอันทรงเกียรติมากๆค่ะพี่น้องทางโกกิเพิ่นนะคะเนาะสวยเฉิดฉายเป็นตัวแทนนะคะของค่ายโตเกียวมิวสิกนะคะพี่น้องแต่หลายๆคนนะคะพี่น้องกะแอบถามค่ะพี่น้องว่าทำไมผู้ใหญ่บ้านไม่ไปรับรางวัลเมขลาเองเป็นอย่างคือเป็นโกกินะคะพี่น้องเนาะมาฟังคลิปบางช่วงบางตอนที่ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้องเพิ่นก็สิได้เว้าว่าด้วยเหตุผลหยังเราคือบ่ได้ไปรับรางวัลมาฟังคลิปจากปากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จากพี่น้องไปฟังพร้อมกันก่อนมาฟังคอมเมนต์เด้อ
พูดถึงรางวัลเมขลาก่อนทำไมถึงไม่ไปรับเองรางวัลใหญ่ขนาดนี้ คือต่อให้เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากอ่ะผมก็ต้องไปตามงานที่มันสำคัญกว่ามันมีอยู่ ชื่อเสียงก็ได้รับก็รับไปก็น้องสาวผมก็ถือว่าบุคคลสำคัญเหมือนกันก็ไปรับแทนเหมือนกัน ทีเนี้ย ทีเนี้ยก็ก็เลยให้โกกิไปรับแล้วก็ผู้ติดตามไปถ่ายคลิปวิดีโอ ฟังก็ไม่เข้าใจเขาก็บอกอยู่เพราะอะไรถึงไม่ได้รับใช่ ผมมีงานสำคัญที่สุดเกี่ยวกับองค์กร นี่แหละก็เกี่ยวก็เกี่ยวข้องที่มัน ที่รางวัลก็ยิ่งใหญ่นะ แต่ว่างานที่ผมต้องไปทำน่ะ มันสำคัญกับทุกคนที่คำว่าโตเกียวมิวสิกเลย งานอะไรล่ะหนึ่งงานพวกสรุปงานโชว์ ราคาโชว์ครูโชว์ตารางการทำงานแผนทุกอย่างถ้าเลือกถ้าวันนี้ไม่ได้ไปเนี่ย ทุกอย่างจะขยับไปหมดเลยมึงจะจมมาเอ้าทำไมงานแยกจังเอาก็ฉันไปทำอื่นแทนงานนี้สินะ
นั่นล่ะค่ะพี่น้องคือเหตุผลนะคะที่ทางพยาบาลฟินแลนด์เพิ่นไปรับรางวัลบ่ได้ค่ะพี่น้องซึ่งสุดยอดโตเกียวมิวสิกนะคะเนาะผู้บริหารอายุน้อยแต่เก่งมากประสบการณ์ความสำเร็จมากมายรางวัลนี้เป็นที่ประจักษ์สุดยอดเก่งอีหลีรางวัลการันตีผลงานพยาบาลฟินแลนด์เด้อพี่น้องเด้อซึ่งคอมเมนต์ต่อมาเห็นบอกว่าเห็นดราม่ากันจังว่าไม่ขึ้นไปรับรางวัลด้วยตัวเองจะให้น้องสาวไปขนาดดาราดังๆบางทีเขาไม่ว่างเขาก็ส่งตัวแทนไปรับเหมือนกันแล้วอันนี้เป็นน้องโกจิเป็นน้องสาวแท้ๆของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่ต้องไปเสียดายหรอกพวกที่เขาทำหน้าที่เขาได้ดีมากนะคะเนาะพี่เขาทำหน้าที่ได้ดีมากโกกิเป็นผู้บริหารและน้อง ก็ทำได้ดีด้วยสรุปคือดีนะคะพี่น้องโอ้ยข่อยละเสียดายเจ้าแทนเพิ่นว่านะคะเนาะน้องโกกิเข้าทำหน้าที่แทนก็ไม่ผิดหวังน้องเก่งมากๆน้องสาวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เก่งมากพูดได้ดีด้วยน้องโกกิไปรับก็ถือว่าโอเคมากแล้วนะสำหรับเรางานเยอะต้องแบ่งงานกันไปช่วยกันส่งตัวแทนไปโกกิก็ได้ค่ะที่สุดจริงๆโตเกียวมิวสิกเข้าใจน้องครับให้ตัวแทนไปรับดีแล้วส่วนงานส่วนรวมจะได้ลงตัว น้องโกกิไปรับก็สุดยอดแล้วค่ะ สวยน่ารัก ผู้บริหารบุคคลสำคัญเหมือนกัน เป็นผู้บริหารเนาะ อันไหนส่งตัวแทนได้ส่วนมากผู้บริหารไม่ไปเองหรอกจ้า โกกิก็เหมาะสมแล้ว ผู้บริหารเบื้องหลังที่เก่งมากๆ เช่นกัน โกกิก็เป็นผู้บริหารคนหนึ่ง ขนาดคนอื่นเพิ่นบ่ว่างก็ยังมีคนไปรับแทนเลยจ้า ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกได้รับรางวัลคือดีที่สุดแล้ว สุดยอดอีหลีพ่อบิ๊ก เรามีงานที่ plan ไว้แล้วส่งตัวแทนไปไม่ได้แปลกครับ อย่างน้อยเต้าหยองก็ให้พ่อเอ๊ะรับแทน น้องมีถ่ายงานที่สนามบิน น้องเป็นพรีเซนเตอร์สายการบินก็ยังให้ไปรับแทนเพิ่นว่าน้องโกกิไปรับแทนน้องก็พูดดีเว้าได้ดีหลายคนกะชมนะคะเนาะ โกกิรับแทนก็เก่งมากเหมือนกันค่ะ ขนาดน้องเอสพระเอกลิเกคณะสอนราม น้ำเพชรยังให้น้องบาสไปรับแทนเลยกะได้ๆเพิ่นบ่ว่างนะคะเนาะสามารถรับแทนกันได้ คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นคอมเมนต์บอกว่าคนอื่นเช่นดาราเขากับภารกิจสำคัญ เขาก็ส่งตัวแทนไปเยอะแยะนะคะ คนเราก็ถามแปลกๆ จะให้เขาทำอะไรตามความคิดตัวเอง เขาต้องมีเหตุผลถึงทำแบบนี้ น้องก็รับได้ เยี่ยมมากๆทำดีที่สุดแล้ว ผู้บริหารเก่งที่สุด คิดดีแล้วลูก ใครจะคาดคิดว่าเราจะได้รางวัล แต่งานก็สำคัญ คำพูดพูดได้เด้อ สุดยอดอีหลี การบริหารของบอร์ดวิกสุดยอด เขาเป็นคนมีความรับผิดชอบไง อะไรมาก่อนมาหลัง รับไว้ล่วงหน้าเขาก็ต้องไป เขาทำถูกต้องแล้ว เขาส่งตัวแทนไปก็ไม่เห็นเป็นอะไร ครั้งหนึ่งตัวแทนครั้งหน้าจะไปเองก็ได้ ถ้าเขาว่างรางวัลยิ่งใหญ่ก็จริง แต่องค์กรยิ่งใหญ่กว่า ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุด จังไดก็แสดงความยินดีกับค่ายโตเกียวมิวสิกเด้อ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อเก่งกันทุกๆคนค่ะ ได้รับรางวัลค่าย ยอดนิยมแห่งปีรางวัลเมขลาสุดยอดอีหลีค่ะพี่น้อง พี่น้องสามารถคอมเมนต์เข้ามาแสดงความยินดีกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับค่ายโตเกียวมิวสิกได้เด้อสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า